คู่หูคู่งาม กลับเข้ามาแล้วครับ
ค่ะโยมทูตมาแล้วค่ะ
นรก ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเมื่อกี้ช่วงพักเบรกผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊เทปนี้ถ้ามัน มันเออมันออกอากาศตอนกลางวันเออคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่นอนก็เพราะว่านะแต่ถ้าคุณเป็นคุณตาคุณยายที่นอน
<laughs> ค่ะ
ตอนตีหนึ่งเนี่ยถ้าเราออกอากาศเขาจะนอนหลับไหม
ลาบคุณผู้ชม
หลับนะฟังฟังเพลินๆนะฟังเพลินๆนะครับเขาเรียกว่าฟังเป็นคติข้อคิดผมขอว่างก่อนนะจะได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ <laughs> นะครับจะได้เป็นคติข้อคิดเอาเก็บไว้สอนตัวเอง
ค่ะ
ก่อนที่เราจะสอนคนอื่นเราต้องสอนตัวเองก่อนเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรไปบ้างเราทำดีไปแล้วหรือยังแล้วที่สำคัญครับเราสั่งงามหนึ่งและงามสองหรือยังครับ
ใช่ค่ะ แล้วหรือยัง
อยู่ดีก็เข้าครับมาครับขายครับโอ้ยมันไม่ขายไม่ได้ครับเพราะงามหนึ่งงามสองของเราในตอนนี้ขายได้ทะลุแสนขวดแล้วแต่แน่นอนครับมันยังไม่พอครับเกษตรกรไทยยังรวยไม่ทั่วฟ้าเลยดังนั้นเราก็จัดไปสิครับโปรโมชั่นครับย้ำนะว่ายี่สิบสายตอนนี้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วดังนั้นรีบกริ้งกังโทรมาครับราคาคู่นี้เปิดใจไป หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ถ้าคุณซื้อสองชุดในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเราแถมให้อีกหนึ่งชุดทั้งหมดนี้หกขวดในราคาเดิมครับ สองพันสี่ร้อย บาทรีบโทรมาครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หก หรือเป็นชุดใหญ่ขายให้ไปเลยครับซื้อหกชุดฟรีอีกสี่ชุดกลายเป็นเท่าไหร่ยี่สิบขวดตกขวดละสามร้อยเจ็ดสิบ บาทใช่ไหมพี่กล้วย
ใช่ค่ะ
นะราคานี้ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับในราคาสุดพิเศษ เจ็ดพันสี่ร้อยบาทมาดูกันดีกว่าว่างามหนึ่งงามสองของเราถ้าไปฉีดพืชเศรษฐกิจอย่างข้าวนั้นดีขนาดไหนนี่เลยจะทำให้รวงใหญ่เม็ดนี่
ค่ะ เม็ดเต็มแต่กอดีไม่มีโรคเชื้อรานะคะ
เม็ดเบิ่ม ถูกต้อง นะ
ฉีดผลไม้ผลดกลูกสวยรสชาติหวานนะคะ
ถูก อืม ครับฉีดยางล่ะ
ฉีดยางโอ้โหน้ำยางไหลดีนะคะไม่มีโรคราเส้นดำทั้งสิ้นนะคะ
อืม ครับ
ยิ่งช่วงนี้ยางแพงคุณดินต้องรีบซื้อไปฉีดนะ
เอาแน่นอนราคาดี นะ
ฉีดมันมันลงลงหัวใหญ่แป้งดีนะแป้งเยอะ
ไม้หัวอ่า ได้หมดเลย
นะคะได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมและช่วงนี้ปาล์มก็ราคาดีนะคะรีบซื้อไปฉีดนะคะให้ทลายมันใหญ่ขึ้นนะคะข้าวโพดฉีดได้ไหมฉีดได้ฉีดอ้อยก็สูงปลิด
ราคาดี นะ ได้โรคฟันหลอก็ไม่มาด้วยเออนะ
นะคะ
จะพริกพืชผักสวนครัวไม้ดอกได้หมด
ใช้ได้หมดเลย ค่ะ
ย้ำนะครับว่าของดีจัดโปรให้แบบนี้ไม่รีบโทรมาพลาดนะจ๊ะพูดเลยครับย้ำเบอร์อีกทีนะครับศูนย์
ค่ะ
แปด สอง สี่สี่สองสามหกสองหกครับ
สี่สองสามหกสองหกรีบโทรมาสั่งตอนนี้เลยนะคะหมอกล้วยสั่งคุณผู้ชมให้สั่งเลยค่ะ
จ้ะ สั่งสั่งคือคือการสั่ง่
ใช ค่ะ
สั่ง
ต้องสั่งนะคะของดีมีที่นี่นะคะหมอกล้วยคุณดินเป็นคนขาย
สั่งนะครับ นะไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้ใช้ช้ากว่าคนอื่น่พอใช้ช้ากว่าคนอื่นคนอื่นรวยแล้วก็ไปยืนตาปิบๆอิจฉาเขาอีก
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิดนะอิจฉานี่จริงๆก็มีสิทธิ์ตกนรกเหมือนกันนะคุณทำไปเล่นไปนะ
รอรอฟัง
นะว่าจะเข้าเขาหรือเปล่าอ่ะมาเริ่มกันดีกว่า
ค่ะ มามาเริ่มกันนะคะที่
อ่ะ
สัญชีวนรกอันเป็นนรกใหญ่ขุมที่หนึ่งนะคะ
อืม อ่ะ
หนึ่งนะคะเรียกว่าเวตรณีนรกแปลว่าแม่น้ำเวตรณี
อืม อืม อ่า
แปลว่าข้ามยาก
อืม
คือแม่น้ำด่างที่ร้อนเดือดพล่าน
อืม
เรียกว่าเวตรณีบัวและสิ่งต่างๆในแม่น้ำนั้นเป็นอาวุธทั้งสิ้น
อืม อ่า
นายนิรยบาลตกเบ็ดสัตว์นรกอีกด้วยนะคะก็คือจะมีคนตกด้วย
อือหือ ชิวแต่แต่
ถ้าสมมติตกแล้วขึ้นมาโอ้โห
แต่ไม่ใช่ปลาไงแต่เป็นพวกคนที่ตกนรกอ่ะ
ไม่ใช่ปลาเป็นสัตว์นรกนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมตรงนี้ขยายนิดนึงคือนรกชั้นเนี้ยอ่าเขานรกบริวารเนี่ยสิบหกชั้นเขาจะอยู่รอบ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 ๆกับขุมที่หนึ่งคือสันอะไรนะคุณคุณพี่กล้วย
ค่ะ เวตรณีนรก
เออเขาจะอยู่รอบๆสันเนี่ยเนี่ยเนี่ยสันอ่าสันจชีวะนรก
ค่ะ
ก็คือจะเป็นชั้นหนึ่งเอ้ยผมดูเชี่ยวชาญในเรื่องนรกอ่ะ
คุณดินก็ศึกษามาดีคุณผู้ชม
<laughs> เออนะ
แกไม่เคยทำผิดเลยนะไม่มีสักข้อ
ไม่ คุณอย่าพูดอย่างนั้น <laughs> มันมันจะดูมุสานะฮะอ่ะอันนี้ก็คือจะอยู่ตั้งบริเวณรอบๆนะครับมาต่อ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 
ไม่มีเลยคุณดิน ค่ะ ค่ะสองนะคะคือสุนัขนรกแปลว่านรกสุนัขคือ
อืม อืม
ฝูงสุนัขขาวแดงดำเหลืองและฝูงแร้งกา
อุ้ยน่ารักจังเลย
กลุ่มรุมกัดตีจิกอย่างทรมาน
โอ้ ย โอ้ย
สำหรับบาป
โอ้โห
ที่
ที่เขาทำอะไร
ราที่มีคำกล่าวร้ายด่าว่าสมณพราหมณ์และท่านผู้มีคุณ
อ่า
ข้อนี้เลยนะคะหมอกล้วยตกแน่
คือ <laughs> คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นดิคือด่าด่าด่าคนผู้มีพระคุณใช่ไหม
โอ้โหชอบเถียงแม่มากหมอกล้วย
อ๋อเถียงไงเถียงแต่ด่าด่าอาจจะร้อนแรงกว่า
เนาะ ไม่ไม่ใช่เนาะไม่ไม่ด่าไม่ด่าแต่ว่าชอบเถียง
ชอบเถียงนี่คุณดูสิน้องหมานี่น่ารักไหมน่ารักนะตัวแดงเลยเนี่ย
ตัวแดงเจียบเลย
นะอ่ะต่อต่อ
ต่อนะคะ
อืม
สันโชตินรกแปลว่านรกไฟโพลง
อืม อืม
คือสัตว์นรกในขุมนี้มีสรีระลุกเป็นไฟโพลงแผดเผาทั้งถูกทรมานต่างๆสำหรับบาปที่ประกอบกรรมนะคะหยาบช้า
อืม อืม โอ้โห อืม
ก็คือเบียดเบียนบุรุษสตรีที่เป็นคนดีมีศีลธรรมไม่มีความผิด
อ่า อ่า นั่นไงพวกจับแพะเนี่ยคุณระวังไว้นะผม่พูดไว้เลยนะพวกจับชอบจับแพะเนี่ยคุณดูไว้นะ
ใช
อาชีพอื่นก็ได้ไงจับแพะนะ
โดนแน่ๆโดนแน่ๆนะจ๊ะ
<laughs> นะครับเออนี่ไงนี่นี่คุณดูนี่น่าน่ากลัวนะ
อันนี้น่ากลัวคุณดิน
นะเหมือนไปแบบไปลงแบบอ่างจากุชี่อ่ะแต่แบบเป็นแบบเพลิงอะคุณนะสบายเลย
เพลิงนะ ไม่รู้ว่าเป็นเราเป็นวิญญาณเราจะเจ็บหรือเปล่าเนาะ
ไม่เคยไงคุณหันมาถามอันนี้ก็ลึกผมก็ไม่รู้นะ
เนาะ เอามานะคะต่อนะคะที่สี่นะคะอังคารกาสุนรก
อืม
แปลว่านรกหลุมฐานเพลิง
อืม
คือตกลงไปไม่ทรมานในหลุมฐานเพลิงแล้วเนี่ย
ครับ
สำหรับบาปที่ฉ้อโกงเบียดบังถือเอาทรัพย์ที่เขาบริจาคเพื่อการกุศล
อืม ครับ
หรือชักชวนให้เขาบริจาคอ้างว่าเพื่อเป็นการกุศล
อืม อืม
ได้ทรัพย์มาแล้วถือเอาเสียเอง
ครับ
และสำหรับบาปที่เป็นหนี้ทรัพย์ผู้อื่นแล้วโกงหนี้นั้น
อืม โอ้โห
ลูกหนี้ทั้งหลายนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ใช้หนี้หมอกล้วย
นี่
รีบมาใช้นะจ๊ะ
เออ
ระวังตกนรก
นะระวังขุมนี้นะเราจองพื้นที่ให้คุณแล้ว
ใช่แต่ลูกหนี้ผมก็ไม่ค่อยมีหรอกกลัวปากหมอกล้วยยิ่งกว่านรก <laughs> สี่แล้วจ้ะ
นะ นะ กลัวป่ะเมื่อกี้ขุมที่เท่าไหร่สี่นะ อ่ะต่อมาของผมครับโลหะกุมมะพีนะครับอ่ะอ่านใหม่ก็ได้โลหะกุมพีนรกอ่ะอ่านอย่างนี้จะเคลียร์กว่านะครับแปลว่านรกหม้อโลหะโอ้โหนี่หม้อสองหูนี่
ค่ะ ค่ะ นี่หรือเปล่ากระทะทองแดงคนหนึ่ง
ยางยางนี่เป็นหม้ออันนี้เป็นหม้อนะเอ้ยใช่ใช่ใช่เขาเขาบอกว่าไทยเราจะเรียกว่านรกหม้อกระทะทองแดงหรือเรียกได้สองอย่างนะใหญ่ขนาดนี้ดูใส่ได้เพียบนะครับเป็นนรกที่เป็นเขาเรียกว่าภาชนะที่จะตกลงไปไม่ทรมานสำหรับบาปที่ทุบตีเบียดเบียนสมณพราหมณ์ผู้มีศีลก็คือตีพระ
หม้อ อ่า ค่ะ ใช่
นะมีข่าวเหมือนกันนะเมื่อก่อนที่แบบว่าทำร้ายพระเคยเห็นไหมเออมาต่อมาครับหกครับ
ค่ะ
คีวรุญยะจะนรกนะครับแปลว่านรกที่ดึงคอให้หลุดโอ้โหตายแล้วอันนี้
ฮะ
ดึงคอให้หลุดคือเอาเชือกพันคอเสร็จแล้วจุ่มลงไปในน้ำร้อนในหม้อทองแดงนะครับ
โอ้ย
ให้คอหลุดอย่างทรมานโอ้โหนะครับสำหรับบาปที่ประกอบกรรมหยาบช้าเบียดเบียนทำลายหมู่เนื้อนกเขาบอกว่าวงเล็บด้วยนะนรกขุมนี้ในไตรภูมิพระร่วงนะครับเรียกว่าโลหะกุมพีเหมือนกันเขาเรียกดึงคอให้หลุดเขาเรียกทรมาน
ค่ะ น่ากลัวนะคนนี้นะ
มากมากมากคือ
คือจุ่มแล้วก็ดึง จุ่มแล้วก็ดึง
ใช่ก็ดึงจนกว่าหลุดอะหลุด
อาย
แล้วจริงๆนะนรกถ้าเราสังเกตดูดีแต่ละขุมดึงหลุดแล้วใช่ว่าจะจบนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ว่าอ๋อจบไปเกิดดีกว่าไม่ไม่ไม่
สลับ
เขาก็จะสลับ
เสกปุ๊บ
เสร็จกลับเข้ามาดึงอีกดึงอีกคุณทำเขาบอกไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะอ่ะมาครับขุมที่เจ็ดนะครับทุสปราดนรกนี่อ่านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่นะคิดคิดคุณพี่กล้วยเอ๊ะใช่ไหมนะใช่ครับนะแปลว่านรกข้าวลีบและแกลบ
ค่ะ
ฟังดูสบายๆมีอาหารให้ทาน <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูมาดูกันดีกว่าเขาบอกว่าเป็นนรกขุมนี้นะจะมีสัตว์นรกนะครับลงไปวักน้ำในแม่น้ำนรกดื่มด้วยความกระหายอ๋อเดินทางมาเหนื่อยๆนะครับวักดื่มแก้กระหายแต่น้ำที่ดื่มเข้าไปนะครับจะเป็นข้าวลีบและแกลบไฟ
ค่ะ แต่ อ๋อเป็นไฟอีกแล้ว
แม่ แกลบไฟนะครับไหม้ร่างกายทั้งหมดเป็นการทรมานสำหรับบาปที่เอาข้าวลีบแกลบหรือฟางปนข้าวเปลือกนะครับเอามาหลอกขายว่าข้าวดี
อ๋อ
เรียกว่าพวกที่หลอกอะ
ใช่ โอ้โห ว่าแล้วทำไมเนี่ย
ทำไม
คือมันมันมันมีจริงๆนะข้าวเปลือกไม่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 มีไม่มี
<laughs> อย่าบอกว่าคุณเคยทำนะ
แต่คือเราฝังใจไงว่าทำไมพ่อเนี่ยชอบให้เรากินข้าวหมด
เออ อ่ะ
เขาต้องบอกบอกตกนรกมากินข้าวให้หมด
กินข้าวไม่หมด
<laughs> ไม่ใช่ระวังชาวนานะพอบอกตกนรก
ใช่พวกที่แบบ
มันมีจริงคุณผู้ชม
ที่เอาพวกแกลบอะไรเงี้ยไปยัดเขาเรียกว่าโกงเขานั่นแหละคือจากข้าวที่ดีๆก็
ใช่
เอาแกลบยัดไส้อะไรอย่างงี้
คือพวกพูดง่ายๆพวกโรงสีทั้งหลายแหละ
เออที่คุณทำไม่ดีนะที่คิดจะเอารัดเอาเปรียบชาวนานี่นะครับระวังตกนรกขุมนี้นะเขาเรียกว่านรกข้าวลีบและแกลบมันจะทั้งร้อนทั้งทั้งที่เราหิวน้ำนะเดินทางมาไกลๆวักเข้าไปปุ๊บเป็นแกลบแล้วก็เข้าไปแล้วก็ไหม้
นะ ใช่
อ๋อทรมานสุดๆอ่ะมาอีกสักหนึ่งเขาเรียกว่าสักหนึ่งขุมนะสำหรับช่วงนี้สติหะตะสยะนรกนะครับนี่แปลว่านรกที่แทงด้วยหอกจนล้มลง
ค่ะ ค่ะ นี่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 
นี่เอาไปคุณแทงไม่ต้องแทงผมหยุดหยุด
นี่นี่ คุณผู้ชม
หยุดง้างขนาดนี้
ก็คือแทงกับงอกเนี่ยคุณผู้ชม
อ่า
แทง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 จนจนล้มจากไหน
เขาบอกว่านรกที่แทงด้วยหอกจนล้มลงเขาบอกว่าคือสัตว์นรกในขุมนี้จะถูกแทงด้วยอาวุธต่างๆอย่างนี้จนตัวพุนอย่างกับใบไม้เก่าโอ้โหเขาเปรียบเทียบนะ
ค่ะ
สำหรับบาปที่ประกอบกรรมมิชอบนะครับเลี้ยงชีวิตด้วยอทินนาทานต่างๆมีทั้งปล้นสะดมขโมยฉ้อโกงทุจริตเบียดบังง่ายๆเลย โจรขโมย
ใช่ค่ะ
นักการเมืองที่เอาเปรียบประชาชน หรือทั้งนั้นเลยมีอะไรล่ะอะไรก็ตามที่มันได้มาโดยมิชอบแบบพี่กล้วย
ใช่นี่นะคะคุณคุณผู้ชมเนี่ย
เออ
ใครที่เป็นคนที่ชอบโกงทั้งหลายแหละ
นี่อย่างนี้นะนะ
นี่นะคะ
ทั้งทั้งทิ่มทั้งตำ
แทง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 จนเละ
อ่ะใช่
แทงจนเละแล้วก็ประกอบร่างใหม่แล้วก็แทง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 อีกเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบร่างใหม่คุณผู้ชม
อืม อืม
อันนี้คือหงอหอกของเล่นนะหอกจริงอะมันแหลมมากเลยนะ
ใช่แล้วเราคงไม่เอามาเล่นกันหรอกนะครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราขอขอปิดไว้ที่แปดขุมก่อน
ใช่ ค่ะ
นะครับพี่กล้วยผมนึกถึงเรื่องหนึ่งอันนี้คุณผู้ชมสามารถไป search ได้ใน YouTube ถ้าอยากดูเขาเรียกว่า มีคนที่เขาบอกว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์เฉียดตาย
ใช่
แล้วเขาได้ไปท่องนรกคุณเคยฟังไหมที่แบบไปท่องเที่ยว
เคยฟังคุณผู้ชม
เออแล้วเขาก็ไปดูมาอ่ะอย่างอย่างอาจารย์ไพศาลพูดถึงอาจารย์ไพศาลบ่อยผมชอบดูเรื่องของแกนะเออที่แกไปไปเขาเรียกไปไม่ใช่สแกนกรรมเดียวอะไรนะไปขอขมากรรมที่สอนคนให้ไปขอขมากรรมอาจารย์ไพศาลเคยบอกว่า เขาเรียกว่าจะมีมีร้อนและเย็นอย่างที่บอกอะจะมีกองเย็นกองร้อนเขาเรียกว่าเป็นกองบุญ
ค่ะ อืม
ชั้นบนนะก็จะมีเย็นนี่ก็คือสวรรค์นั่นแหละถ้าร้อนก็จะเป็นนรก
ค่ะ
แล้วถ้าขึ้นไปอ่ะเขาก็จะมีมีคนที่อยู่กองร้อนเขาจะบอกว่าให้คนที่อยู่อ่ะทำมันนู้นทำมันนี้นี่นี่นี่
อืม
นะส่วนอีกคนหนึ่งที่เขาผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่เขาบอกว่าเขาเคยตายไปแล้วก็พอฟื้นขึ้นมาบอกว่ามีเหมือนยมทูตเหมือนที่พาเข้าไป
ค่ะ
เดินไปในทุ่งที่แบบห่างไกลลิบสุดท้ายก็เนี่ยเขาก็เล่าคล้ายๆกันคือมีนรก แปดชั้น ไล่ไปเรื่อยๆเหมือนที่เราเล่าพี่กล้วยว่า
ค่ะ
มีตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นแต่เขาบอกว่าเขายังไม่ถึงที่มาเขาเรียกว่าพามาทัวร์สถานที่ก่อน
อืม เปิดคัมภีร์หนังหมาปุ๊บ
เออ เฮ้ย
คุณยังไม่มีในสารระบบวันนี้
เออ
ยังไม่ใช่คุณ
เออ
เอาไปส่งใหม่
ใช่
นายต้องเอาเขากลับไปส่งแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบว่าก็เหมือนจะจะมาถึงก็เลยได้มีโอกาสได้ทัวร์
ค่ะ
ได้ทัวร์ พังเหมือนดีเนอะเหมือนทัวร์นรก
อยากรู้ว่าคนที่ไปทัวร์เนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่คุณนิด
เดี๋ยวผมจะไปตามไปตามข่าวข่าวเขาให้แล้วกันคือเคยได้ยินหลายครั้งแล้วสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่าประสบการณ์เฉียดตาย
ไปตามนะ ค่ะ
หลายคนจะพูดว่าเคยไปดูทั้งนรกสวรรค์แล้วกลับมาสอนเอาจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อครับคุณผู้ชมถ้าบอกว่าเป็นความงมงายถ้าคุณไม่เชื่อมันอาจจะได้นะแต่ถ้าเรามองในแง่ของมันเป็นการเตือนสติ
ค่ะ
ของให้คนที่อยู่เนี่ย ไม่กล้าทำผิดเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าคุณมองอย่างนั้นนะเพราะแบบว่าถ้าเรารู้ว่าถ้าเราทำอะไรสิ่งที่อยู่ข้างหน้าตรงตรงหลังภพภูมิที่เราต้องไปอ่ะมันย่ำแย่ขนาดนั้นคุณก็จะอยากไม่อยากทำละ
ใช่ ไม่อยากทำหรอก
เนาะ บอกเลยไม่สบายหรอกไปนะทำตรงนี้ให้ดีก่อนละกันนะเหมือนตรงเนี้ยเนี่ยไม่ต้องรอ
ค่ะ ไม่ต้องรอคุณผู้ชมเนี่ย
เนี่ย
เกษตรกรทุกท่านคะ
ถูกต้องครับ
มีของมานำเสนอตอนนี้แล้วนะคะ
จัดไปครับเบอร์โทร
งามหนึ่งและงามสองนะคะ
ถูกต้อง
รีบโทรมาสั่งนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หก
ครับ
คุณไม่ต้องไปทัวร์นรก และชีวิตคุณจะไม่ตกนรกทั้งเป็น ถ้าคุณใช้งามหนึ่งและงามสอง
งาม ถูก สุดยอดหักมาขายตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยนะครับจัดไปครับโปรนะยังอยู่นะ
นะคะ
สองพันสี่ร้อยบาท
ค่ะ
หก ขวดหรือ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ยี่สิบ ขวดเลือกเอาเลยตามใจชอบสินค้าดีๆรอคุณอยู่อ่ะเดี๋ยวเรื่องราวของนรกภูมิของเรายังอยู่นะครับยังเหลืออีกแปดขุมบริวารเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ
คู่หูคู่งาม